สวัสดีครับ โปรแกรม JAMOVI วันนี้เราจะพูดถึงการวิเคราะห์อิทธิพลเส้นทางแบบหลายกลุ่ม หรือ Multigroup in path analysis สำหรับการวิเคราะห์ path analysis นั้นนะครับ ผมขอเริ่มอธิบายตั้งแต่การทดสอบนะครับ ในการทดสอบ path analysis นั้นเน้นทดสอบอิทธิพลทางตรงทางอ้อมนะครับ ก็คือดูเส้นทางนะเส้นทางในการวิเคราะห์ เริ่มแรกของเราที่คุ้นเคยกันก็คือการวิเคราะห์ regression นะครับ simple regression ก็ดูว่าตัวแปรอิสระอธิบายตัวแปรตามได้มากน้อยแค่ไหน เพิ่มตัวแปรเข้าไปเพื่อที่จะร่วมอธิบายตัวแปรตามขณะเดียวกัน เมื่อเพิ่มตัวแปรเข้าไปก็เราก็อยากจะรู้ว่าอิทธิพลตัวไหนส่งผลต่อตัวแปรตามมากกว่ากันนะครับ ทั้ง simple regression กับ multiple regression ก็ยัง เป็นการทดสอบแบบอิทธิพลทางตรงนะครับเมื่ออยากรู้ว่าอิทธิพลทางอ้อม เราก็ใช้การทดสอบแบบ simple path analysis นะครับ บางครั้งมีตัวแปรกลางอยู่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าอาจจะมีหลายเส้นทาง ตัวนี้ก็เป็น simple mediator นะครับ หรือมีตัวแปรกลางหลายตัวและมีหลายเส้นทางนะครับ ลักษณะนี้ก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นโมเดลนี้ มีตัวแปรกลาง สาม ตัวนะครับ มีเส้นทางที่เป็นอิทธิพลทางอ้อมอยู่ ยี่สิบสอง เส้นทาง นะครับ ทีนี้ นอกจากการวิเคราะห์ แบบ ที่มี mediator หลายตัวและมีหลายเส้นทางแล้วนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการวิเคราะห์ตัวแปรที่เป็น มีการนำเอาตัวแปรกลุ่มเข้ามาหรือ multi group นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนจะแยกข้อมูลและวิเคราะห์เป็นกลุ่มๆ แล้วเปรียบเทียบค่าสัมประสิทธิ์นะครับ แต่ว่าใน SEM นั้นสามารถที่จะรันพร้อมกันในคราวเดียวนะครับ เขาเรียกว่า multi group นะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงการวิเคราะห์ อิทธิพลเส้นทางแบบหลายกลุ่มนะครับ เราก็จะต้องมีตัวแปรกลุ่มนะครับอ่านะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะนะครับ ผมมี frequency กับ experience นะครับอ่า เราก็มาที่นะครับ path analysis นะครับ ตัวนี้เราเรามาดูตัวแปรไอ้นี่ก่อนนะครับ เรามีตัว descriptive ก่อน เอาตัวแปรกลุ่มมาให้ดูก่อน ผมให้ดู frequency นะครับ หรือเอา experience ก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่จะต้องดูคือ frequency table นะครับ มันมี สอง กลุ่มก็คือนะครับ ความถี่ในการใช้ ห้า ครั้งต่อสัปดาห์กับ หก ครั้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้มาประสบการณ์ สาม ปีลงมาแล้วก็ สี่ ปีขึ้นไปนะครับ สัดส่วนก็อยู่ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบแปด ห้าสิบสี่ กับ สี่สิบห้า นะครับ ทีนี้เราก็มาที่ การวิเคราะห์ path analysis ตัวแปร ที่ใช้เป็นปัจจัยภายนอกนะครับ มี สาม ตัว ปัจจัยภายในมีอยู่ สี่ ตัว จากนั้นมาที่นะครับโมเดลครับ useful ตัวแรกก็มี play มี use มี abuse joy ก็จะมี play use abuse แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ useful นะครับ เนื่องจากว่าเมื่องานที่ทำมันมีประโยชน์ มันก็ทำให้เกิดความสนุกได้นะครับ inform ก็จะมี useful กับ joy decision making ก็จะมี useful มี inform มี joy ด้วยนะครับ สาม ตัว ทีนี้นะครับเราก็จะได้โมเดลมาแล้ว เรามาดูนะครับ path diagram นะครับ อันนี้ เราจะเห็นว่านะครับอ้อเราใส่ multi ลืมใส่ multi group อันนี้คือวิเคราะห์ปกตินะครับ เราใส่ multi group เข้าไปก็คือ multi group analysis นะครับ ใส่ตรงนี้นะ มันก็จะแยกข้อมูลเป็น สอง เซตรันพร้อมกันนะครับ ทีนี้นะครับมันอาจจะให้มาเยอะมากนะนะครับ เรามาดูนะครับ ตัวมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คืออะไรเอ่ย multi group option นะครับ เรียกว่า cross efficiency อ่า cross อ่า ค่าสัมประสิทธิ์ที่แตกต่างกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเลือก option ของ multi group นะครับ ผม ขอนะครับเลือกตัวนี้มาดูก่อนนะครับ เนื่องจากมันเยอะนะ ผมขอ copy เสร็จแล้วก็นะครับ ไปเปิดที่นะนะครับ Excel คือมันมัน มันมันตัวเลขเยอะมากนะครับอ่ะ นะครับ ก็วางไปนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ตัวแปรที่ sig มีตัวไหนบ้างนะครับ ผมใช้ สีเหลืองกับสีแดงนะครับ อ่า มีตัวไหนบ้างที่ sig ตัวนี้ sig ตัวนี้ก็ sig นะครับ เราใช้ p-value จุดศูนย์ห้าก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ผมข้ามไปก่อนนะ ผมเอาเน้นแบบว่าเอาเต็มสูตรก่อน นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ อันนี้เป็นตัวแบ่งนะนะครับ ตัวแบ่ง อ่า มัน sig เหมือนกันไหมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วข้ามมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ว่างไว้ อ่า sig มีนัยสำคัญเหมือนกันนะ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน แล้วทีนี้ ไอ้ตัวนี้นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์มันต่างกันมากไหมนะครับ ปกติเราก็ดูจากตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปลบ กับตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ลากลงมานะครับ อ่า ค่ามากสุดนะนะครับ ผมดูค่ะเดี๋ยวนะเอาไปไหนละ ค่ามากสุดอ่ะนะครับ ค่ามากสุดคือตัวไหน หนึ่งเจ็ดจุดแปด ตัวนี้นะครับ ก็คือ Joy กับ Abuse เนี่ยนะครับ นี่เยอะสุดนะครับ หนึ่งเจ็ดจุดแปด เยอะสุดนะครับ ก็คือ Joy กับ Abuse นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เยอะสุด แตกต่างกันเยอะสุดนะนะครับ Joy กับ Abuse อ่านะครับ ตัวนี้อ่าแต่ว่ามันไม่ sig นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ sig นะนะครับ ตัวแตกต่างเยอะสุดอันดับสองมันคืออะไร ตัวนี้ครับ inform กับ use นะครับ inform กับ use แตกต่างกันเยอะสุดอันที่สองนะ inform กับ use อ่าเราจะเห็นว่านะครับอ่าตัวนี้มันหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปด ใช่ไหมอันนี้ ศูนย์จุดสี่สี่ห้า ค่าสัมประสิทธิ์มันต่างกันนะครับ จะเห็นว่านะครับแล้วมันต่างอย่างมีนัยยะไหมนะครับ ถ้าเราดูที่ค่าเบต้านะครับ เห็นไหมครับ มันก็ต่างนะนะครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดสองสี่ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ถ้า control แล้วนะถ้าเป็น standard จะเป็น standard หรือเป็น estimate นะครับ แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันทั้งทั้งสองตัวเลย ทีนี้นะครับ เราก็มาดู option ที่ที่เขาให้มาตัวเนี้ยครับก็คือ regression coefficient นะครับอ่ามันก็จะทำการ constraint ตัวค่าสัมประสิทธิ์ให้นะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วบอกว่าไอ้ตัวแปรไอ้ไอ้ค่าสัมประสิทธิ์ตัวไหนมันแตกต่างกันนะครับ เราก็ไล่มา p value ที่มัน sig ก็คือตัวเนี้ยครับ หก กับอ่า พี หก นะครับ พี หก กับ พี แปด นะครับ พี หก กับ พี แปด พี หก กับ พี แปด คือตัวไหนนะครับเอ่อผมแทรกได้ไหมแทรกนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ พี หก กับ พี แปด ก็คือตัวที่เราเล็งไว้นั่นแหละนะครับ ตัวที่เราเล็งไว้นั่นแหละ เห็นไหมนะครับอ่าเพียงแต่ว่าเครื่องมันจะทำให้นะครับ ว่าตัวไหนเยอะสุดนะครับ ตัวไหนเยอะสุดนะนะครับอ่าอ่าตัวไหนเยอะสุด ทีนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า เมื่อกี้ที่เราถามค่าเยอะสุดเนี่ยปรากฏว่าตัวนี้มันเป็น negative นะนะครับมันมองเป็นค่ามากสุดดังนั้นค่าไอ้ตัวนี้มันก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับแต่ว่า ใน ในสถิติเนี่ย negative ตัวนี้มันเป็นด้านลบนะครับที่จริงแล้วมันจะต้องเป็น ศูนย์จุดสองสี่เจ็ด นะครับส่วน direction เป็นทิศทางความสัมพันธ์เฉยๆนะครับดังนั้นพอเอามาใช้ใน Excel มันก็เลยพลาดตรงที่ไปมองตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรเราก็รู้แล้วว่าไอ้ ไอ้คู่นี้นะครับ ก็คือนะครับทดสอบพารามิเตอร์แล้วแตกต่างอย่างมีนัยยะแต่คู่ที่หกเนี่ยนะครับคู่หกเนี่ย มันไม่ sig ทั้งคู่นะครับ joy กับ abuse นะไม่ sig ทั้งคู่ดังนั้นก็ไม่ไม่มีความหมายนะครับ ทีนี้มาดูคู่แปดนะครับคู่แปดนะนะครับ อ่า inform กับ use inform กับ use นะครับอ่าเราจะเห็นว่าตัวนี้นะครับ อ่ามันแตกต่างอย่างมีนัยยะนะครับแตกต่างอย่างมีนัยยะนะครับอ่าแล้ว เมื่อทำการ constraint ค่าสัมประสิทธิ์ไม่เท่ากันนะครับ อ่าเราก็จะพบว่ามัน significant นะครับ significant ทีนี้เรามาดูตัวโหมดไอตัวนี้นะครับกับ อ่า อันนี้อันนี้ยังไม่ constraint นะครับ <laughs> ตัวนี้ constraint แล้วเราต้องเอาตัวนี้ไปนะครับ อ่า เพราะว่าค่าน้ำหนักมันจะไม่เท่ากันแล้วเห็นไหมครับ อ่า ค่าน้ำหนักเห็นไหมเมื่อ constraint แล้วเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับ อ่า constraint ไม่ไม่เท่ากันดังนั้น ตัวที่นะครับตัวที่เราสนใจคือ inform กับ use ครับ inform กับ use inform กับ use useful inform กับ useful ตัวนี้ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ inform useful ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดสามสอง อ่าเรา constraint ให้มันเท่ากันนะครับอ่าก็ยัง significant อยู่นะครับอ่าซึ่งถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่า นะครับ ตัว นะครับตัวนี้นะครับในกลุ่มนี้นะนะครับ เราจะพบว่า คนที่มี ความถี่ในการใช้บริการเนี่ยนะครับความถี่ที่ความถี่ในการใช้นะครับความถี่ในการใช้นะครับ มากๆนะความถี่ในการใช้มากๆนะครับ มันจะให้ inform มากกว่านะครับมันจะให้ inform มากกว่ากลุ่มที่ใช้คอมพิวเตอร์น้อย นะครับ ผลก็คือนะครับคนที่ใช้คอมบ่อยครั้งนะครับบ่อยครั้งนะครับมากกว่านะนะครับ มันนะครับ useful นะครับมันมีอิทธิพลต่อ inform นะครับก็คือ เมื่อมันใช้มีประโยชน์แล้วมันให้ information มากไหม นะครับกลุ่มที่ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยมันก็จะให้ inform มากกว่านะครับ กลุ่มที่ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยก็จะให้ information มากกว่านะครับ มากกว่ากี่เท่านะนะครับ ก็ประมาณ สอง เท่าครับ เห็นไหมครับ อันนี้ ศูนย์จุดสองสี่ อันนี้ ศูนย์จุดห้า นะครับ มากกว่า สอง เท่า นะฮะถ้าใช้คอมพิวเตอร์บ่อยๆนะครับ useful ที่เขาใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ความประโยชน์ที่ได้จากการใช้คอมพิวเตอร์ มันจะให้ information มากกว่ากลุ่มที่ ใช้คอมพิวเตอร์น้อยอยู่ถึง สอง เท่าอะครับ สอง เท่าเลยนะครับ ดังนั้นนะครับประสบการณ์ทำงานก็มีผลนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะตัวอย่างในการวิเคราะห์ multi-group นะครับเขาก็จะให้ตัว path diagram มานะครับ สองอันนะครับ ก็คือกลุ่มที่ หนึ่ง กับกลุ่มที่ สอง นะครับ อ่านะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง ง่ายๆในการทดสอบ Multigroup Path Analysis นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ